สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันจะมาพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้เหลือเวลาอีกแค่ 2 วันคือ 24 กับ 25 นะครับ ก็รีบ add ไลน์ ID มาถามค่าครูเลยครับ ก็จะราคาพิเศษถึงวันคริสต์มาสเนาะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมกราคม 2567 ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวง ได้แก่ดาวพุธอาทิตย์ศุกร์นะครับ มีดาวพุธย้าย 2 รอบนะ ผู้ที่เกิดราศีเมษดูจากด้านล่างลัคนาเมษอยู่ทางทิศเหนือครับ ตนุราศีเมษมีดาวพฤหัสบดีกับดาวเกตกลุ่มลัคนาตอนเดือนนี้นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ปีแรกของขอโทษเดือนแรกของปีนะครับ จะมีการโคจรย้ายราศีทั้งหมดแค่ 3 ดวงนะครับโอเค เรามาดูที่ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับ เพราะดาวประจำตัวไม่ได้ย้ายนะ ในเดือนนี้ก็คือดาวอังคารเนาะ ขออภัยนะถ้าเปิดเสียงเบาพอดี รู้สึกห้องมันก้องๆแล้วเงียบๆไงไม่รู้วันนี้ก็เลยแบบ ไม่กล้าใช้เสียงแรงเนาะมันจะก้องมากนะครับมาดูกันที่ดาวอังคารครับ ดาวอังคารเนี่ยโคจรตั้งแต่เดือนธันวาคมคือเดือนนี้เดือนที่เราอยู่เนี่ยนะครับ แต่เราพยากรณ์เดือนมกราคมเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็จะอยู่แต่เดือนธันวาคมเนี่ยที่ราศีสุภะหรือราศีธนูนั่นเองนะครับ ดาวประจำตัวตกเรือนสุภะตนุสา ขอโทษครับตนุสุภะแปลว่า ตัวเราเนี่ยนะครับวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่เราจะ จ้องมองที่เราหมายถึงอาจจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า จับตามองแล้วกันประมาณนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีและเสียเพราะเราต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ ตนุสุภาคือทำตัวเป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วผู้ใหญ่จะรักใคร่เอ็นดูให้ คือมีความเมตตาให้เรานะครับ ดังนั้นต้องระวังเพราะดาวประจำตัวเนี่ยโคจรทับดาวทุกดวงเลยนะครับทั้ง3ดวงพุธอาทิตย์ศุกร์ อังคารพุธวิวาทแปลว่าแทนที่จะผู้ใหญ่จับตาแต่มีเรื่องทะเลาะนะครับมีเรื่อง ถกเถียงกันนะครับ พอเป็นอาทิตย์บ้างนี่9นะครั้งที่แล้วเมื่อกี้พูดว่าถกเถียงกันวันที่9วันที่15จะเริ่ม ต้องระวังเพราะว่าอาทิตย์เข้าสู่ตรงนี้ไม่เกี่ยวโอเคธนู20มกราคม67นะครับก็ย้ายออกไปปุ๊บก็เริ่มดีขึ้นถูกไหมดังนั้นเนี่ยให้ระวังวันที่9 1ถึง9มกราพอ ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่สิขออภัย9มกราถึง28มกรานะครับได้ละ9ถึง28มกราต้องระวังเป็น ปากเป็นเสียงกับผู้ใหญ่แต่พอ29ปุ๊บเข้าสู่ราศีการงานดีขึ้นนะครับแสดงว่าตัวเราเนี่ยจะขัดแย้งกับผู้ใหญ่ มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนแต่ถกเถียงกันอย่างนี้ครับ บางทีเราอาจจะทำเขาเรียกว่าอะไรคะนองปากมากไปหน่อยเพราะตนุสุภะเนี่ยมักจะเป็นคนที่ ปากแรงหรือไม่ก็เป็นคนที่พูดแล้วมันมักจะแบบเขาเรียกเป็นพิทุบาทนะครับพุทธเก้านะครับในโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าพิทุบาทพุทธเก้าแปลว่าพูดจาข่มผู้อื่นแม้กระทั่งผู้ใหญ่ก็ไม่เห็น แม่นหัวนะครับประมาณนั้นอันนี้ต้องระวังไม่ใช่ว่าตัวเองเลิศตัวเองดีตัวเองเด่นแล้วแบบไม่เคารพผู้ใหญ่ไม่ดีนะครับมันเป็นการกระทำที่ไม่น่ารักเนาะถ้าผู้ใหญ่มองมาจะเรียกว่าไม่น่ารักนะครับ ผู้ใหญ่ก็จะให้โทษถกเถียงกันนะครับประมาณนี้ ไม่ใช่แค่เถียงกันธรรมดาที่เป็นพุธเก้านะเพราะพุธเจออังคารยิ่งทะเลาะอีกนะครับคือมันจะใหญ่โตนิดนึงนะครับถกเถียงก็ต้องถกเถียงกันแบบเหมือนรัฐสภาอย่างเงี้ยครับถกเถียงกันแบบเรื่องของประชุมสภาทั้งหลายนะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูที่ดาวการงานก่อนนะครับในเดือนมกราคม67นี้ การงานของเราเป็นดาวเสาร์ก็ขึ้นไปอยู่ใน ข้างหน้านะครับเขาเรียกว่าส่วนพาหะอยู่ที่ดาวเสาร์เป็นลาภะ เสาร์เป็นลาภะเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจว่าดาวการงานตกลาภะกัมมะลาภะอย่างเงี้ยครับ กัมมะลาภะถ้าเป็นดาวสุภเคราะห์จะดีจะได้ผลที่ ราบรื่นแต่ถ้าเป็นเสาร์เนี่ย อิทธิฤทธิ์นะครับต้องฝ่าฟันด้วยอิทธิฤทธิ์ดาวเสาร์มันแปลว่าอะไรบ้างเราต้องมาแปลนิดหนึ่งเสาร์คือความทุกข์ กามลาภะได้มาแต่ก็ทุกข์หมายถึงว่าการงานมีความเขาเรียกว่ามีโชคลาภในเรื่องการงานนะครับมีโชคลาภในเรื่องการงานแต่มันยากมันไม่ได้ง่าย มันต้องฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลาย ดาวเสาร์ ยังหมายถึง ความทุกข์ความโศกใช่ไหมความวิตกกังวลวิตกพอได้คืออาจจะหมายถึงว่าวิตกก่อนค่อยได้ลาภก็ได้นะครับหมายถึงเครียดก่อนวิตกก่อนกังวลก่อนถึงจะได้โชคได้ลาภจากการงานเพราะงานนั้นหินงานมันหนักมันใหญ่มันหินมากนะครับมันยากมากอะไรประมาณนี้ แต่ไม่ต้องกลัวเพราะยังไงก็ยังได้ลาภได้โชคคือบางคนเนี่ยเวลาพูดบอกว่า งานยากงานหินงานใหญ่บางคนกลัวใจฝ่อแล้ว โอ้ยจะรีบกลัวไปไหน อย่าคิดว่างานของคุณน่ะจะไม่มีปัญหาเหมือนคนอื่น งานทุกงานบนโลกใบนี้มีปัญหาทั้งนั้นแหละครับตัวผมเองก็มีปัญหาเรื่องการงานเนี่ยนะครับแต่ส่วนมากจะมีปัญหาด้านของสุขภาพมากกว่านะครับเนี่ยเหมือนตอนยากินยาเริ่มมึนๆงงๆเนี่ยนะครับเพราะว่ายามันจะง่วงนอนแล้วก็ซึมดันให้กินตอนเช้านะแล้วก็ให้กินตอนเย็น คือคุณคิดดูว่าไม่ให้กินตอนก่อนนอนนะครับก็กลายเป็นว่า มันก็เลยมึนตอนทำงานนี่แหละอะไรประมาณนี้เนี่ยเริ่มมึนขึ้นแล้วเนี่ย ดังนั้นผมจะพูดจา อะไรแบบงงๆนิดนึงต้องขออภัยนะเพราะว่ามันเป็นพอฤทธิ์ยานะยาก็แพง 600 กว่าบาทนะคุณคิดดู650โดยประมาณแบบโอ้โหแพงมากแล้วให้กินแค่เดือนเดียวเนี่ยแล้วมาดูผลคิดดูว่า จะเสียเดือนละเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องเปิดรับบริจาคแล้วเนี่ยเพราะว่าไม่ไหวอ่ะเงินก็ได้น้อยแถมยังต้องมาเป็นโรคป่วยไม่พอแถมยังต้องมาจ่ายเงินอีกมันอะไรนักหนาก็ไม่รู้ในช่วงเนี้ย คือเป็นปีที่แบบแย่มากปีเนี้ยรายได้ก็ ไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ แย่ไปซะจนขนาดนั้น โอเคต่อเดี๋ยวจะว่าระบายแต่เรื่องตัวเอง ถ้าแบบมันผิดไปต้องขออภัยนะพอดีมึนนิดนึง ยังแบบมึนๆงงๆอยู่เลยเนี่ยเหมือนคนติดยาเลยเนี่ย แต่ว่ามันติดยาแค่ไหน ยารักษานะ ติดยาแต่ติดยารักษาโรค ต่อไปพูดขำๆเล่นๆเฉย ต่อไปเรื่องของการเงินใช่ไหมครับ จบหรือยังอ่ะ กัมมะ เป็นดาวเสาร์โอเคจบต่อไปเรื่องของการเงินใช่ไหมครับการเงินมีดาวมฤตยูอยู่7ปีนี้เหลืออีก ประมาณเกือบ6ปีแล้วนะตอนนี้6ปีครึ่งใช่ไหมเกือบจะ6ปีแล้วนะ ก็ประมาณ มีนาคมก็จะ6ปีแล้วครับเหลืออีก6ปีนะครับยังไงก็ระมัดระวังดีๆเรื่องของมฤตยูในเรือนการเงินเขาเรียกว่าหมดหมดมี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 หมดหมดนะครับเขาเรียกว่าอะไรหมายความว่า เป็นเงินหมุนเงินหมุนหมายถึงเงินที่แบบได้มาจ่ายไปแล้วก็เอาไปลงทุนลงทุนก็ได้มา ลงทุนได้มาก็จ่ายไปอย่างเงี้ยครับมันจะวนอยู่อย่างเงี้ยแหละ เหมือนพวกประเภทพ่อค้าแม่ขายอะครับก็คือพูดง่ายๆว่าอย่างบางคนขายอาหารใช่ไหมครับก็มีต้นทุนเอาเงินไปซื้อ ก็คือทุนนั่นแหละเอาไปซื้อของมาขายพอได้ขายก็ได้กำไรเอากำไรไปลงทุนต่อหมุนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนี่ยพวกพ่อค้าแม่ขายเนี่ยจะเป็นมฤตยูเนี่ยอยู่ในเหมือนคล้ายๆมฤตยูในเรือนการเงินแต่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะต้องมีแบบนี้ไม่ใช่แค่บอกว่ามันจะหมุนหมุนหมดหมดมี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 หมดหมดอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติดังนั้นเนี่ยคนราศีเมษหมุนเงินให้ทันนะครับ คราวที่แล้วก็ทับลักวุ่นวายเรื่องตัวตนแล้วคราวนี้ก็มาเรื่องการเงินเดี๋ยวต่อไปก็เรื่องเพื่อนละทีเนี้ยในสังคมนะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่ามันเจอแค่ครั้งเดียวในชีวิตไม่ต้องคิดว่ามันจะมากลับมาอีกนะครับ บางคนเนี่ยพอฟังอาจารย์หลายท่านที่ออกทีวีอะครับ ชอบพูดว่าอ้าวดาวมฤตยูออกไปแล้วไม่ใช่เหรอคะมีคนมาถามแบบดูส่วนตัวนะครับอาจารย์มฤตยูออกจากราศีเมษแล้วไม่ใช่เหรอคะ คือเงียบคือแบบเขาไม่เข้าใจ ออกจากเมษเขาพฤษภไงมันจะหนีไปไหนอ่ะไม่มีดาวดวงไหนหนีเราไปหมดไม่มีมันก็วนไปเงี้ยวนไปวนมาแต่มฤตยูมันมาแค่ครั้งเดียวในชีวิตของเราอย่างเช่นทับลักก็ได้แค่ครั้งเดียวคุณอย่าหวังว่าจะได้เจออีกรอบไม่มีทาง เข้าเรือนการเงินในตอนนี้ก็มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวคือมันเหมือนแจ็คพอตนะครับว่า ใครเกิดมาช่วงไหนมันจะได้เจอช่วงนั้นอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าแต่ละคนทำบุญทำกรรมมาไม่เหมือนกันเนาะ ถึงราศีเมษเหมือนกันแต่อายุไม่เท่ากันก็มีนะครับบางคนเจอมฤตยูเรือนการเงินเด็กอยู่แสดงว่ารอด คนที่เป็นเด็กรอดเลยเพราะว่าเขาได้เงินจากผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ ตัวเองหาเงินยังไม่เป็นตั้งแต่เรียนหมายถึงเรียนจบขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยซวยแล้วนะครับยิ่งแก่ไปยิ่งซวยไปใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะว่า แก่ก็ทำงานไม่ได้เงินก็ยังต้องหมุนแล้วมันจะทำยังไงล่ะถูกไหมครับ คือเมื่อมองไปถึงอนาคตเวลา ชรากันเนี่ย คือผมคิดแทนคนอื่นหมดเลยแล้วตัวเองด้วยแบบจะทำยังไงดีอ่ะ เงินก็ต้องทำเงิน คือวิกฤตมันมาแล้วอะแล้วใครจะมาให้เงินอะถูกไหมครับใครจะมาบริจาคอะ อะไรแบบเนี้ยคือแบบ คิดแทนคนอื่นเลยอะ ว่าแก่ไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้จริงๆงานเขาก็ไม่รับต่อให้ทำได้เขาก็ไม่รับนี่ครับ คือมันเป็นทางออกที่น่าสงสารจริงๆผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นยังไงหรอกนะแต่หมายความว่าพอมองคนที่แก่ในสมัยเนี้ยชราภาพดีกว่าชราภาพแล้วมันรู้สึกแบบหดหู่ฮะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องอะไรที่ผมยังตัดไม่ได้อะ แบบ คนใกล้ชิดจากไปอย่างเงี้ยมันทรมานเนาะแล้วก็ ป่วยแก่เจ็บเนี่ยตัวเองเนี่ยเจ็บมาแล้วเนี่ย ก็คือป่วยเนี่ย ก็คือแบบ มันไม่โอเคอะ คือเหมือนพระพุทธเจ้านั่นแหละครับพระพุทธเจ้าก็รับไม่ได้จึงต้องออกบวชไงเพื่อจะหลุดพ้นนะครับแต่ตัวเองก็ป่วยก่อน ผอมซูบเหมือนผมเลย แต่ผมยังมีเนื้อมีหนังมากกว่าท่านนิดๆหน่อยๆนะครับใครได้เห็นเวอร์ชั่นของพระพุทธเจ้าที่ เขาเรียกว่าเหลือแต่กระดูกอะครับ ผมมีมากกว่านั้นนิดนึงอะนั่นแหละ อ่ะโอเคทีนี้เรื่องของพูดเรื่องเศร้าเราไม่ดีเนาะอ่ะตัดออกต่อไปเรื่องของ ความรักบ้างนะครับความรักจะเป็นยังไงเดือนนี้ดาวศุกร์ราศีตุลไปอยู่เดือนสุภา ปัตตนิสุภาเนี่ยแต่มันเป็นมหาจักรเนาะ ลืมบอกไปเลยเป็นมหาจักรหมายความว่า อาจจะได้แต่งงานนะครับปัตตนิสุภาเนี่ยสุภาแปลว่าตำแหน่ง แปลว่าเฉลิมฉลองจัดงานนะครับดังนั้นเนี่ยแปลว่าจะได้แต่งงานแต่วุ่นเรื่องการจัดเตรียมนะครับหรืออาจจะต้องแจกการ์ดอย่างเงี้ยครับมันอาจจะเป็นแนวว่า มันไปตกสุภาเนี่ยอาจจะหมายถึงบางทีท้อง กำลังท้องแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าท้องก่อนแต่ง ก็ต้องรีบจัดงานเพื่อจะได้แบบไม่มีคำติฉินนินทาอะไรประมาณนี้มันเลยฉุกละหุกนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับอาจจะเป็นแนวนี้ได้เนาะ กระดุมพระไปอยู่เดือนสุภาก็ถือว่านี่ไงต้องหมดไปกับงานแต่งเนี่ยมีหมดมีเนี่ยนะครับ ระวังดีๆเรื่องของค่าใช้จ่าย ต่อไปเรื่องของสุขภาพ สุขภาพคือมรณะราศีพิจิกอังคารไปอยู่เรือนสุภาโอเคไม่มีปัญหาอะไรมาก ไม่ใช่ว่าไม่ป่วยนะป่วยแต่ว่าไปหาผู้ใหญ่มันจะดีมันจะหายอย่างเงี้ยครับ บางคนก็ไม่หายไอ้เราต้องดูก่อนนะว่าเคสแต่ละเคสเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนเป็น มะเร็งแล้วมันจะหายไหม หายากครับ ใครที่เป็นแบบเป็นหวัดเป็นไอมันก็หายได้เลยอย่างเงี้ยครับใครเป็นโควิดมันก็หายได้อย่างเงี้ยครับแต่หมายความว่ามันจะดีตามลำดับมันจะดีขึ้นกว่าลำดับของตัวเองเช่นบางคนเริ่มเป็นก็จะรักษาหาย ใครกลางๆมันก็จะหยุดอยู่แค่กลางๆนั่นแหละก็บำบัดแล้วก็ หายไปนะครับแต่ไอ้คนที่เป็นหนักแล้วเนี่ยมันจะหายมันคงยากแต่มันแค่ดีขึ้นเอาเรียกว่าดีขึ้นแล้วกันเนาะ ตามสเต็ป <coughs> ขออภัยครับเสียงแหบมาก มึนด้วยเนี่ยต่อไปเรื่องของโชคลาภสุดท้ายนะครับจบสักที ลาภะคือราศีกุมเป็นดาวราหูไปอยู่เรือนวินาศลาภะวินาศถ้าแปลตามตรงแปลว่าไม่มีโชคลาภใช่ไหมแต่ตามจริงไม่ใช่ ลาภะวินาศแปลว่าได้ดีจากออนไลน์จากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหมายถึงเดินทางต่างถิ่นเนี่ยจะมีโชคหรือ ติดต่อกับคนแดนไกลติดต่อก็ได้ครับ ก็ได้แล้วก็มีโชคมีลาภแล้ว ประมาณนี้ต้องไม่ใช่คนใกล้ตัว ประมาณนี้แล้วกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ